Right! It's a red! That's what you get! That's what you get! How dare you! How dare you! How dare you cheat on me!
เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าไอ้บุคคลที่เพื่อนๆได้เห็นอยู่เบื้องหน้านี้เนี่ยเขาจะเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งที่หลากหลายคนมองว่าเขาน่าสงสารมากที่สุดนะครับเพราะทุกๆครั้งเลยที่ทุกคนได้เข้าไปดูช่องของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไม่ไปดูว่าชายคนนี้เขาจะอ้วนขึ้นไปอีกสักเท่าไหร่ก็จะไปดูว่าเขาจะตายเมื่อใดนะครับเพราะไอ้ช่วงเวลาที่เขาหนักที่สุดเนี่ยมันก็หนักปาไปถึง สี่ร้อยสิบเอ็ด ปอนด์นะครับหรือถ้าตีเป็นหน่วยกิโลกรัมก็สักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมเนี่ยที่แบบบางครั้งเขาก็ตัวหนักจนกระทั่งเขาเนี่ยต้องใช้รถเข็นหรือว่าเครื่องช่วยหายใจมาแล้วเลยนะที่ว่ากันว่าถ้าหากไม่ใช้เนี่ยเขาก็อาจจะตายได้ทุกเมื่อนะครับแต่แล้ว อยู่ๆวันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับขณะที่ทุกคนกำลังด่าว่าเขาอ้วนเขาโง่เนี่ย ชายคนนี้นะครับก็ได้มาเปิดตัวกับชาวโลกด้วยวิดีโอตัวนี้ครับ
Two steps ahead. I am always two steps ahead. So I am the villain.
ซึ่งแบบเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนใช่ไหมว่าเขาเนี่ยได้ผอมลงอย่างทันตาทั้งๆที่ว่าเมื่อห้าวันก่อนนี้นะครับชายคนนั้นยังอ้วนตุอยู่เลยนะซึ่งแบบในตัววิดีโอของเขาเนี่ยมันก็จะมีเมสเสจหรือว่าข้อความอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เขาได้สื่อกับผู้ดูว่าไอ้คนที่โง่และน่าสงสารเนี่ยมันก็คือเหล่าเหล่าเราคนดูนี่แหละที่มัวแต่ไปสาปแช่งเขาอยู่นะครับนอกจากนั้นเองในวิดีโอนี้เนี่ยมันก็ยังได้มีเมสเสจลับซ่อนอยู่อีกหลายอย่างเหลือเกินนะที่จะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่น่ากลัวแล้วก็เป็นตัวร้ายที่แท้จริงแห่งวงการม๊กบังนะครับผมซึ่งทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นแล้วเขาทำวิดีโอตัวนี้มาเพื่ออะไรเขาลดความอ้วนภายในระยะเวลาห้าวันได้อย่างไรแล้ว message ที่ซ่อนอยู่ในวิดีโอเหล่านี้เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับแอดก็จะพาเพื่อนๆมาไขกันเลยดีกว่ากับเรื่องราวของ Nikocado Avokado แห่งวงการม๊กบังที่รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary เนี่ยจะเอามาฝากกันในวันนี้นะครับผม โดยสำหรับใครที่ไม่ได้ติดตามช่องเรามานานหรือว่ายังไม่รู้ว่าไอ้วงการม๊กบังมักแบงตามภาษาฝรั่งนี่มันคืออะไรนะครับแอดก็จะขอเกริ่นให้คร่าวๆดังนี้แล้วกันว่าไอ้ม๊กบังเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในเทรนด์ของการกินแก้เหงานะครับที่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาในประเทศเกาหลีใต้ซึ่งก็ชื่อม๊กบังมันก็มาจากภาษาเกาหลีเนี่ยแหละที่ก็แปลว่าการกินกับการไลฟ์สดอะไรประมาณนั้นนะครับด้วยเหตุที่สังคมเกาหลีใต้ในปัจจุบันเนี่ย เราก็ค่อนข้างจะรู้ใช่ไหมว่ามันน่าจะเป็นสังคมที่โดดเดี่ยวคือผู้คนทำงานหนักมากจนบางทีเนี่ยก็ไม่มีเวลาไปกินข้าวกับครอบครัวต้องนั่งกินหน้าโต๊ะทำงานหรือแบบมาทำงานในเมืองกลับไปบ้านได้แค่วันเสาร์อาทิตย์ตอนวันธรรมดาเนี่ยก็ต้องมานั่งกินข้าวอยู่คนเดียวนะครับมันก็เลยได้เริ่มเกิดกระแสที่มีคนน่ะไปเปิดดูพวกนั่งไลฟ์สดโชว์กินข้าวหน้ากล้องนะครับมาเป็นเพื่อนกินข้าวกันแทนซึ่งว่ากันว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันได้เกิดมาตั้งแต่ในปี สองพัน ต้นๆแล้วนะหากแต่ว่าในเวลาต่อมาที่โควิดทำให้ทุกคนได้ล็อกดาวน์อยู่บ้านนะครับการไลฟ์สดกินข้าวเป็นเพื่อนเนี่ยมันก็ได้เริ่มฮิตไปทั่วเลยจนกระทั่งในที่สุดนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่ชาวเกาหลีใต้แล้วครับที่เขาได้ทำแบบนี้คือประเทศทงประเทศไทยเนี่ยก็มีเหมือนกันแล้วก็แน่นอนครับว่าพอมันมีเทรนด์อะไรแบบนี้มันเกิดขึ้นจนคนเขาแห่ไปทำกันเยอะเนี่ยมันก็เริ่มจะมีพวกที่สังสรรค์หาอะไรแปลกๆมาเรียกยอดวิวแล้วครับอย่างเช่นว่าถ้ากินข้าวอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวโลกไม่จำเขาก็จะไปหาการกินอะไรแปลกๆเหนือมนุษย์ไม่ว่าจะของแปลกเอ่ยกินเยอะจนตัวแตกเอ่ยคือกินแบบที่ปกติคนธรรมดาเนี่ยเขารับไม่ได้นะครับหรือว่ากินข้าวไปกินข้าวมาก็อู้หลุดหลุดนมหกอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็เหลือเชื่อมากครับว่ามันเป็นเทรนด์อะไรที่ผู้คนชื่นชอบแล้วก็ยิ่งแห่ไปดูเยอะขึ้นอีกนะครับผมและนั่นแหละครับก็คือที่มาของไอตา Nikocado Avokado นี้นะครับหรือว่า The King แห่งวงการมกบังที่เฮียแกเนี่ยแต่เริ่มแรกนะครับก็ไม่ได้กินอะไรบ้าบอขนาดนั้นหรอกนะเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นมาจากการเป็นแบบนักกินโชว์หน้ากล้องสายวีแกนก่อนนะครับก็คือสายไม่กินเนื้อสัตว์สายกิน clean clean อะไรแบบเนี้ยหากแต่ว่า ก็อย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้กันนะครับว่าไอการกินคลีนกินน้อยๆเพื่อสุขภาพเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โลกเนี่ยไม่ค่อยจะสนใจคนไม่ค่อยจะมาดูเท่าไหร่หรอกนะครับผมนั่นแหละไอตอนแรกๆวิดีโอที่เขาทำไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีใครมาดูเท่าไหร่หรอกจนกระทั่งเหมือนกับบักนิโก้เนี่ยแกจะตรัสรู้เรื่องนี้ขึ้นมาได้ครับแกก็เลยเปลี่ยนซะเลยแบบเลิกละไม่ต้องเป็นละไอวีก้งวีแกนเนี่ยเราเริ่มมาหันรับประทานอาหารประเภท junk food หรืออาหารขยะดีกว่าแล้วก็จะไม่รับประทานแบบธรรมดาด้วยนะคือเขาแต่ละทีจะกินในจำนวนที่แบบร่างกายของคนธรรมดาไม่สามารถรับได้นะครับคือตอนแรกแอดเห็นไอสิ่งที่เขากินทีเนี้ยในหัวแอดมันมีอยู่สองอย่างก็คือไม่ไขมันอุดตันเส้นเลือดก็เป็นโรคเบาหวานแล้วครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความแปลกและแหวกแนวแบบนี้ในเวลาต่อมานะครับผู้ติดตามของช่องเขาที่มีกว่าหลากหลายช่องเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนแสนจำนวนล้านได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วประเด็นก็คือไอตา Nikocado Avokado เนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้กินแบบหลอกๆเหมือนช่องมกบังปลอมๆบางช่องด้วยนะที่พอกินเสร็จบางทีก็ไป ล้วงคอออก หรือบางทีเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการแบบกินข้าวจริงๆแหละ แต่กินเพียงแค่หนึ่งวันต่อสัปดาห์นะครับ ก็คือวันที่โชว์หน้ากล้อง เสร็จแล้วอีกหกวันที่เหลือเนี่ย พวกเขาก็จะแทบไม่กินอะไรเลยนะครับ ไปกินอะไรแค่พวกไข่ต้มกับเวย์โปรตีนอะไรแบบนั้นเอง แต่ถ้าว่าเฮียนิโก้เนี่ยแกไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับ คือแกสวาปามไปจริงๆหลักฐานก็คือจากร่างกายของแกที่มันได้เริ่มพุ่งพลุยออกมานะครับผม แล้วประเด็นก็คือแกไม่ได้ทำช่องเดียวด้วยไง คือถ้าแอดจำไม่ผิดนะ มันน่าจะมีสัก สามสี่ ช่องนั่นแหละครับ นั่นแหละเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าหุ่นของเฮียนิโก้นะครับ ก็ได้พองขึ้นมาแบบปั๊มลมได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่ตอนแรกๆที่เข้าไปดูช่องเขานะครับ ก็จะเข้าไปดูแบบอารมณ์มีคนเข้ามากินของอะไรในปริมาณที่เราไม่สามารถกินได้ หรือว่าเป็นอาหารอ้วนอะไรที่แบบเรากินแล้วเรารู้สึกผิดแต่มีคนมากินให้แล้วเรารู้สึกฟินแทนอะไรประมาณนั้นนะครับผม แต่ถ้าว่าเท่านั้นมันยังไม่พอครับ เพราะว่าอีกหนึ่งสิ่งที่เหมือนจะเป็นเอกลักษณ์ของตา Nikocado Avokado นี่เลยนะครับ ก็คือเฮียแกเนี่ยจะต้องมีดราม่าออกหน้ากล้องให้ได้ผู้ชมมาดูตลอดครับผม แล้วก็ไม่ใช่ดราม่าธรรมดาแบบเล่าเรื่องอะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่จะเป็นแบบเอาแฟนมานั่งกินข้าวแล้วก็มาดูดปากแฟนออกหน้ากล้อง มาทะเลาะกับแฟนออกหน้ากล้อง มาโวยวายคนดูร้องไห้ออกหน้ากล้อง หรือบางทีนี่ก็เอาของมาเคลี้ยงปามาโกนผมออกหน้ากล้อง แม้กระทั่งคลี่ออกหน้ากล้องตอนกำลังกินข้าวอยู่ หรือว่าเปิด OnlyFans เนี่ย เฮียแกก็ทำมาหมดแล้วนะครับผม จนนั่นแหละ คนเขาก็เลยหาว่าตานิโก้ผู้นี้นะครับ แกได้ขายวิญญาณให้กับซาตานไปแล้วครับ เพราะว่าแกเนี่ยจะสามารถทำทุกอย่างออกหน้ากล้องได้ เพียงเพื่อแค่ยอดวิวกับยอดเงินทองเท่านั้นเองนะครับ จนกระทั่งอย่างที่บอกฮะ หลังๆมาเนี่ย คนที่ได้เข้ามาดูช่องเขานะครับ ถ้าหากไม่เข้ามาหาเรื่องราวดราม่ามาดูว่าเฮียนิโก้วันนี้เนี่ยจะบ้าจะด่าหรือจะร้องไห้เรื่องอะไรนะครับ ก็จะแวะเข้ามาดูว่าเมื่อไหร่กันที่คนที่โง่ๆอย่างเขาเนี่ยจะตายนะครับ ซึ่งเขาก็คาดกันว่าอยู่ได้อีกไม่นานหรอกสัก เจ็ดแปด ปีเนี่ยเดี๋ยวก็คงเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือดตายแล้วนะครับผม หากแต่ถึงแม้จะมีกระแสด่ากระแสว่าอะไรอย่างไรก็ตามนะครับ บักนิโก้ของเราเนี่ยก็เหมือนจะสามารถเปลี่ยนความเกลียดชังให้ได้เป็นเงินเป็นทองสำหรับเขาได้ตลอดเลยนะครับ คือมันเหมือนจะมีอยู่ครั้งหนึ่งอะที่เฮียนิโก้แกนะครับจะเอาเงินจำนวนมากมายจากการทำ YouTube บ้าๆบอๆแบบนี้เนี่ยแหละ ไปซื้อเป็นเพนท์เฮาส์หรือว่าเป็นห้องอพาร์ตเมนต์สุดหรูบนตึกละฟ้านะครับ แล้วก็มาเปิดม่านโชว์ถ่ายเห็นเมืองด้านล่างอ่ะ หลังจากนั้นเขาก็ออกมาบอกกับทุกคนที่มาด่าว่าเขาว่า เอาจริงๆนะเขานั่นแหละ คือคนที่ฉลาดกว่าทุกคน เขาเป็นวายร้าย ที่จะคอยดูประชาชนโง่ๆอย่างไอ้คนที่ได้มาตามช่องเขาจากด้านบนนะครับ ซึ่งตอนแรกที่เขาได้ทำไปแบบนี้เนี่ย ผลตอบรับจากคนส่วนใหญ่นะครับ ก็แบบ เออ ไอ้นี่มันไม่บ้าก็เสียสติไปแล้วล่ะ คือแบบมันจะมาฉลาดกว่าคนดูอย่างเราได้ยังไง เพราะในโลกนี้มันจะมีใครล่ะที่ยอมแลกชีวิตตัวเองกับความดังแล้วก็เงินทองนะคือจะดีตรงไหนเนี่ยได้เงินทองมาเยอะแยะเสร็จแล้วก็อ้วนตายไม่ทันใช้เงินอะไรประมาณนั้นนะแล้วคนที่น่าสงสารจริงๆนะก็คือ Nikocado Avokado เองต่างหากล่ะเพราะว่านิโก้เนี่ยได้ติดกับดักอันหนึ่งที่น่ากลัวของ YouTube ไปแล้วก็คือเขาเนี่ยจะไม่สามารถหยุดกินได้นะครับเพราะถ้าหากเขาหยุดกินเนี่ยมันก็จะหมายความถึงชื่อเสียงของเขาที่จะหายไปไม่มีคนมาติดตามหรือว่าอะไรนานาก็ว่ากันไปนะครับผมจนกระทั่งล่าสุดไม่นานมานี้เองเมื่อวันที่เจ็ดกันยายนของปีสองพันยี่สิบสี่นะครับอยู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีแฟนเพจผู้น่ารักคนหนึ่งของแอดนะครับได้ส่งข้อความส่วนตัวมาแอดบอก แอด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 ดูนี่สิไอคนที่แอดได้เคยทำคลิปไปในช่วงโควิดน่ะปัจจุบันเขาได้ผอมลงมาแล้วนะแอดซึ่งตอนแรกพอเราเห็นเฮียนิโก้นะครับเราก็แบบเฮ้ย มันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเฮียแกจะใช้ เอ ไอ อะไรในการสร้างภาพขึ้นมานะครับเพราะแบบ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียแกก็ยังมีลงวิดีโอในหนึ่งในช่องของเฮียแกนะครับซึ่งก็แบบยังตัวตุ้ยนุ้ยอยู่เลย หากแต่ว่าพอเราได้เข้าไปดูนะครับมันก็ปรากฏว่ามันเป็นคลิปของเฮียนิโก้จริงๆนี่ว่านี่เฮียนิโก้แกได้ลดความอ้วนแล้วแล้วก็ลดลงแบบน่ากลัวมากเลยนะครับผมคือเขาลดลงไปทีแบบสองร้อยห้าสิบปอนด์หรือถ้าตีเป็นกิโลกรัมก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบสามกิโลกรัมเพียงแค่ไม่กี่วันด้วยเนี่ยนะซึ่งแบบมันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะแล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไรหรือว่านิโก้เนี่ยจะได้ซ่อน message ลับๆอะไรเอาไว้ในคลิปของเขาหรือเปล่านะครับผมซึ่ง แอดนี่ก็อุตส่าห์ไปดูมาเต็มๆทั้งสองคลิปที่เขาลงไปเลยนะครับแหมเราดูไปได้ยังไงเนี่ย คือเฮียแกเขามีหลายช่องนะครับเอาเป็นว่ามันสรุปได้เรื่องประมาณนี้แล้วกันคือวิดีโอเนี่ยมันจะเปิดตัวมาด้วยการที่เราจะเห็นชายคนหนึ่งนะครับที่รูปร่างผอมเลยแล้วก็ใส่เสื้อสีแดงนะครับแต่ทว่าเขาจะสวมหัวหรือว่าหมวกเนี่ยเป็นแพนด้าใหญ่ๆเพื่อบังหน้าอยู่หลังจากนั้นนะครับเขาก็พูดประโยคที่เดี๋ยวมันน่าจะเป็นประโยคที่เป็นมีมอีกยาวนานเลยนั่นก็คือ Two steps ahead I'm always two steps ahead หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าฉันน่ะล้ำหน้ากว่าพวกแกสองก้าวฉันล้ำหน้ากว่าพวกแกสองก้าวอะไรตลอดเลยนะครับหลังจากนั้นเขาก็บ่นอะไรพึมพำไปสักพักแล้วก็บึ้ม ดึงหัวแพนด้าออกมาสอให้เห็นเป็นหน้าของเขาในร่างกายเวอร์ชันที่ผอมแล้วนะครับผมคือ ไอการกระทำของบักนิโก้ครั้งนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเขาต้องการจะสื่อว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นตัวร้ายครับที่สามารถควบคุมสถานการณ์อะไรต่างๆของโลกได้อารมณ์ประมาณแบบว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังจ้องดูมดโง่ๆอยู่ในกระบะทรายทดลองอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในที่นี้เนี่ยนิโก้เขาก็สื่อถึงตนเองนั่นแหละส่วนมดโง่ๆที่อยู่ในกระบะทรายนะครับนิโก้เนี่ยก็หมายถึงไอ้พวกเราเราทั้งหลายทั้งปวงที่มัวแต่เอาเวลานะครับมานั่งด่าเขามาเชื่อในสิ่งที่สื่อเนี่ยได้พูดกันไปตลอดว่านิโก้เนี่ยอ้วนนิโก้ไม่มีทางแบบผอมอะไรลงได้โดยที่ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วนะครับบักนิโก้เนี่ย แกได้ผอมลงมาตั้งนานแล้วนะ คืออันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าบักนิโก้แกจะไม่ได้บอกตรงๆนะว่าทำไมอยู่ๆแกถึงแบบเปลี่ยนจากอ้วนตุบตับราวสามร้อยกว่าโลให้ลงมาอยู่ในลักษณะที่แบบตัวผอมกระร่องเหมือนกับตอนที่เขาได้ทำวิดีโอช่วงแรกๆได้นะครับ แต่ทว่ามันก็จะมีพวกชาวเน็ตไปตีความประมาณนี้ครับว่าบักนิโก้เนี่ยแกน่าจะแอบซุ่มลดความอ้วนมาอยู่เป็นเวลาสองปีกว่าๆนะครับหรือว่าตั้งแต่ช่วงที่โลกเราเนี่ยยังเป็นโควิดแล้วเฮียแกก็ได้เป็นกระแสให้คนมาด่าเล่นเพื่อระบายอารมณ์อะไรประมาณนั้นนะนะโดยตอนนั้นเนี่ยเฮียแกก็ไม่ได้บอกใครเอาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเขาจะลดความอ้วน แต่กลับกันสิ่งที่เขาทำก็คือเขาจะอัดวิดีโอจำนวนเยอะในการที่เขากินไว้อยู่ล่วงหน้าหลายตัวนะครับและจะค่อยๆเอามาทยอยปล่อยในช่วงเวลาที่เขาแอบไปซุ่มลดความอ้วนอยู่ครับแล้วก็รอจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งที่ผู้คนเนี่ยเริ่มจะด่าเขาเยอะๆแล้วหรือว่าวิดีโอที่เขาได้ดองมันหมดแล้วนั่นแหละครับเฮียแกเนี่ยก็ถึงจะเปิดตัวขึ้นมาซึ่งมันก็คืออีกสองปีให้หลังเนี่ยแหละซึ่งอันนี้นะครับบักนิโก้บอกว่ามันจะเป็น social experiment หรือว่าการทดลองทางโซเชียลอะไรของเขาก็ว่ากันไปเนอะที่เขาจะมาดูว่าปฏิกิริยาของผู้คนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วปรากฏว่าทุกคนที่เคยด่าเขาอะไรมาเนี่ยก็ถึงกับอึ้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก YouTube ช่องดังๆอะไรก็ตามนะครับ คืออันนี้เนี่ยแอดต้องยอมรับนะครับว่าเฮียนิโก้แกเนี่ยถ้าเป็นนักการตลาดนะแกก็น่าจะเป็นนักการตลาดที่แบบยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะคือเฮียแกเนี่ยรู้ตั้งแต่การจะเปลี่ยนกระแสลบๆให้มันเป็นชื่อเสียงของเฮียแกได้ยังไงหรือจะเปิดตัวทีเนี่ยแกก็วางแผนการเปิดตัวอะไรแบบเนียบเนียนมากเนียบเนียน แนบเนียนมากเพราะแอดเชื่อว่าไอ้เรื่องราวที่เฮียแกได้ทำต่อหน้ากล้องว่าเขาแบบบ้าๆบอๆเป็นตัวร้ายอะไรเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บักนิโก้นะครับได้คิดหน้าคิดหลังเอาไว้อย่างดีแล้วตั้งแต่ตอนแรกและเขาก็รู้ด้วยว่าเขาเนี่ยจะเรียกร้องความสนใจให้ผู้คนเนี่ยเอาตังไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าเขาได้อย่างไรนะครับผมซึ่งในวิดีโอเปิดตัวนี้เนี่ยมันจะมีหนึ่งเรื่องที่น้อยคนได้สังเกตกันแต่ว่ามันจะแสดงให้เห็นเลยนะว่านิโก้เนี่ยเขาเป็นตัวร้ายที่มีการคิดเยอะขนาดไหนก่อนที่จะสร้างวิดีโอแต่ละตัวมาลงนะครับนั่นก็คือไอหัวแพนด้าที่ Nikocado Avokado เอามาใส่อยู่นั่นนะครับที่ถ้าหากหลายๆคนมองผ่านตอนแรกๆเนี่ย ก็อาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรมากใช่ไหมครับเพราะแบบเฮียแกก็คงหาหัวแพนด้ามาใส่เพื่ออำพรางตาก่อนที่จะเปิดตัวอย่างจริงจังก็เท่านั้นเอง หากแต่ว่าถ้าเราได้ขุดลึกๆลงไปในชีวิตของเฮีย Nikocado แกนะครับเราก็จะรู้เลยว่าไอหัวแพนด้าที่เฮียแกเอามาใส่เนี่ยมันเป็นหัวที่นิโก้เนี่ยได้ตั้งใจไว้เลยว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นหัวแพนด้าแล้วก็ต้องเป็นหัวแพนด้าแบบนั้นด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าบักนิโก้เนี่ยเขาจะได้ใส่มาเพื่อจิกกัดใครบางคนที่ไม่รู้ว่าอีกในภายหลังต่อมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีดราม่าอะไรมาอีกหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าขอย้อนเรื่องให้เพื่อนๆเข้าใจเกี่ยวกับหัวแพนด้าสักหน่อยแล้วกันก็คือเมื่อสักประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วในตอนที่เฮียนิโก้ยังอ้วนๆอยู่นะ ตอนนั้นเนี่ย Nikocado Avokado นะครับเขาก็จะมีการแบบชวนมกบังเกอร์คนอื่นก็คือนักกินโชว์หน้ากล้องเนี่ยให้มาร่วมช่องเขาบ้างให้ไปทำวิดีโอ collab อะไรกับมกบังเกอร์คนนู้นบ้างนะครับผมทำอยู่เยอะแยะเลยแล้วมันก็จะมีมกบังเกอร์สาวรายหนึ่งเนี่ยแหละที่นิโก้เนี่ยก็ไปติดต่อว่าจะไปทำวิดีโออะไรกันสัก สองสาม ตัวด้วยซึ่งก่อนการจะถ่ายทำวิดีโอนะครับมันก็จะเป็นปกติของยูทูบเบอร์นะต้องมาเจอกันคุยกันเรียนรู้นิสัยอะไรกันก่อน หรือคุยกันว่าไอ้วิดีโอที่จะถ่ายมานี้นะครับมันจะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไงที่บักนิโก้ของเราเนี่ยก็ลงทุนบินไปถึงเมืองที่แม่นางมกบังเกอร์สาวคนนั้นได้อยู่เลยนะครับแล้วก็ไปเยี่ยมแม่นางถึงบ้านไป chit chat อะไรกันซึ่งตอนแรกๆเนี่ยมันก็เป็นการพูดคุยที่ดีแหละครับแม่มกบังเกอร์สาวคนนั้นก็เห็นว่านิโก้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับคนทั่วไปหรอกคือไอ้บทบาทต่างๆที่เขาได้แสดงเป็นตัวร้ายในช่อง YouTube นะมันก็เป็นแค่การแสดงในวงการ YouTube เท่านั้นเองนะ ทั้งหมดนะครับก็เลยได้คุยกันไปแบบ chit chat ตามภาษาเพื่อนสาวเลยเสร็จแล้วพอคุยกันตามภาษาเพื่อนสาวเนี่ยมันก็เป็นธรรมดาใช่ไหมที่แต่ละคนก็ต้องหลุดความลับอะไรของชีวิตตนเองมาบ้างเช่นเดียวกับแม่มกบังเกอร์สาวคนนั้นครับที่เหมือนกับว่าเธอเนี่ยจะหลุดเรื่องอะไรเอาไปสักอย่างโดยที่หารู้ไม่นะครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ในภายหลังเนี่ยมันจะวกกลับมาทำร้ายชีวิตเธอครับผมเนื่องจากว่าในเวลาต่อมาเมื่อถึงตอนที่พวกเขาได้มีการนัดถ่ายทำการกินโชว์ออกหน้ากล้องอะไรพวกนี้นะบักนิโก้นะครับก็เหมือนกับจะพยายามบังคับให้แม่นางเนี่ยทำสิ่งหนึ่งอะไรที่เธอไม่อยากทำออกหน้ากล้องนะครับผม ที่แม่นางตอนแรกๆก็แบบปฏิเสธแบบเอ้าอันนี้มันไม่ได้อยู่ในบทนี่เราจะไปทำกันเพื่ออะไรแบบนั้นหากแต่ว่าเมื่อแม่นางได้ปฏิเสธแบบนั้นนะครับบักนิโก้เนี่ยก็ได้เริ่มขู่เธอเลยครับว่าจงทำเดี๋ยวนี้ถ้าหากเธอไม่ทำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาเรื่องความลับอะไรที่ได้คุยกันในวันนั้นเนี่ยออกมาแฉเลยนะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เลยทำให้แม่นางมกบังเกอร์สาวคนนั้นนะครับเธอเหมือนจะทำอะไรไม่ถูกเลยจนในที่สุดเนี่ยเธอก็ต้องยอมทำตามสิ่งที่นิโก้บอกนะครับแต่ทว่าเท่านั้นยังไม่พอครับเพราะเหมือนกับไอ้เรื่องราวความลับของแม่นางสาวผู้นี้เนี่ยมันจะเป็นความลับอะไรที่หนักหนามากนะคือพอเธอถ่ายวิดีโอเสร็จแล้วกลับมาบ้านใช่ไหมเธอก็ถึงกับเครียดมากจนนอนไม่หลับกันเลยทีเดียวแล้วเหมือนกับว่าในวันต่อมาเนี่ยพวกเขาจะมีการตกลงว่าจะต้องไปนัดถ่ายวิดีโอตัวต่อไปกันด้วยแต่ว่าด้วยความเครียดจากเมื่อวานนะครับก็เลยทำให้แม่นางผู้นั้นเนี่ยได้ตื่นสายครับผมเธอก็เลยได้โทรไปขอโทษขอโพยนิโก้อะไรกันนะครับหากแต่ว่าในมุมมองของนิโก้เนี่ยเขาก็มองว่าแม่นางมกบังเกอร์สาวผู้นั้นนะครับคิดจะเบี้ยวคิดจะทำตัวแบบบิชอะไรประมาณนั้นนั่นแหละครับเขาก็เลยเริ่มด่าถล่มเธออย่างหนักเลยแต่ว่าเท่านั้นมันยังไม่พอนะครับเพราะว่าในเวลาต่อมาเมื่อแม่มกบังเกอร์สาวผู้นี้ได้กลับไปดูกล้องวงจรปิดที่บ้านของตัวเธอณตอนที่เธอเนี่ยได้ชวนให้นิโก้มายังบ้านเพื่อพูดคุยสร้างความสัมพันธ์อะไรในตอนแรกนะก็เหมือนกับว่าเธอจะไปเห็นฉากหนึ่งนะครับที่แบบพอเธอขอตัวไปเข้าห้องน้ำในบ้านอะไรหน่อยใช่ไหมบักนิโก้นะครับก็จะแอบหยิบเอาโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาถ่ายตามจุดต่างๆของบ้านเธอโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตเลยนะครับผมแล้วไอ้จุดที่บักนิโก้ได้ถ่ายเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่จุดธรรมดากาไก่อะไรด้วยนะแต่มันเหมือนกับจะเป็นหลายๆจุดที่แม่นางมกบังเกอร์สาวคนนั้นนะครับเธอได้ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้คือแบบหนึ่ง จะถ่ายไปเพื่ออะไรล่ะครับกล้องวงจรปิดและสองทำไมต้องแอบถ่ายด้วยคือถ้าหากอ่ะโอเคล่ะนิโก้คิดว่าบ้านของแม่นางมกบังเกอร์สาวผู้นี้นะครับมันสวยจริงๆเขาก็สามารถขออนุญาตเธอถ่ายได้นะตอนที่เธออยู่ไม่ใช่เหรอครับผมแล้วพอแอดไปสืบเรื่องนี้มาลึกๆนะครับก็เหมือนกับมันจะมีข่าวกระซิบนะครับว่าไอ้ความลับที่แม่นางมกบังเกอร์สาวผู้นั้นเธอได้กลัวเนี่ยก็คือเหมือนกับเธอนะครับจะเคยไปมีปัญหาการโดนคุกคามทางเวอร์กูบ้ามาก่อนนะครับมันก็เลยได้ทำให้เธอเนี่ยเหมือนเป็นคนที่มีความกังวลแล้วก็วิตกจริตอะไรนิดๆจนนั่นแหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมบ้านของเธอนะครับมันถึงมีกล้องวงจรปิดอยู่หลายตัวเลยทีเดียวแล้วก็คาดว่าไอ้สิ่งที่บักนิโก้ขู่ว่าจะออกมาแฉเนี่ยก็คือความลับอันนี้แหละแต่อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องความลับอะไรของแม่นางเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นประการใดนะเพราะว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้ออกมาพูดกันว่าความลับนั้นมันคืออะไรนะครับจะมีออกมาพูดก็แบบออกมาโต้ตอบด่ากันจนกระทั่งเป็นดราม่าอะไรตอนนั้นเลยแล้วชาวเน็ตเนี่ยก็ไปปะติดปะต่อเรื่องได้ประมาณนี้เนี่ยแหละครับและก็แน่นอนครับว่าพอหลังจากที่ได้เกิดเรื่องมาแบบนี้นะทั้งสองมกบังเกอร์ไม่ว่าจะเป็นมกบังเกอร์สาวหรือว่า Nikocado Avokado นั้นนะครับเขาก็ไม่ถูกกันอย่างแรงครับแล้วก็ได้จิกกัดมาตลอดนานาเลยซึ่งไอหัวแพนด้าที่นิโก้ใส่เนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แม่มกบังเกอร์สาวผู้นั้นนะครับเธออยากจะเก็บเป็นความลับครับก็คือเวลาแม่นางมกบังเกอร์สาวผู้นั้นเธอทำคลิปเธอกินข้าวอะไรไปนะมันก็มักจะมีสามีของเธอนะครับมาอยู่ด้วยกับเธอตลอดครับหากแต่ว่าด้วยความที่สามีเธอเนี่ยเป็นคนที่ไม่อยากจะเปิดหน้าออกกล้องอะไรแบบนี้ไงดังนั้นนะครับทุกๆครั้งเวลาที่สามีเธอมาเนี่ยเขาก็มักจะมาพร้อมกับหัวหมวกแพนด้าเนี่ยแหละที่ใส่เอาไว้เพื่อปกปิดตนเองตลอดนะครับซึ่งมันก็จะเป็นแพนด้าหัวอันเดียวกันเลยกับที่นิโก้เนี่ยได้หยิบมาใส่ในตอนรีวิวร่างผอมของเขานะครับผม ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าเฮียนิโก้แกเนี่ยมีแผนชั่วๆอะไรอีกหรือเปล่านะครับที่แบบแกจะมาสร้างกระแสด้วยความดราม่าอะไรแบบนั้นนะนะคืออันนี้เนี่ยแอดพยายามไปไล่หาดูในคลิปแกแล้วว่ามันจะมี Easter egg อะไรอันอื่นที่เป็น message ลับๆซ่อนอยู่ในนี้หรือเปล่าแต่ก็เหมือนกับว่าเราจะหาไม่เจอนะครับหรือว่าเขาอาจจะซ่อนเนียนจนกระทั่งเราหาไม่เจอก็ได้มันจะมีก็เพียงแค่บางฉากนะครับที่บักนิโก้เนี่ยก็จะไปเลียนแบบตัวร้ายในหนังฮอลลีวูดมานะคือมันจะเป็นฉากที่นิโก้เนี่ยได้มาจ้องหน้ากล้องเป็นเวลานานๆแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับผมแต่อันนี้ถ้าหากใครไม่ได้ดูหนังฮอลลีวูดมาเยอะเนี่ยก็อาจจะไม่ get เรื่องนี้ก็ได้นะแต่เอาเป็นว่าทีนี้เนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่บักนิโก้แกได้เปิดตัวออกมาในรูปร่างของคนผอมแบบนี้แล้วเนี่ย ผลตอบรับของเขานะครับจะเป็นอย่างไรบ้าง คือเขาเนี่ยจะได้รับความนิยมน้อยลงหรือเปล่านะครับ แอดก็ต้องบอกเลยว่ามันน่าแปลกใจมากครับที่คำตอบเนี่ยคือไม่นะครับ คือผู้คนต่างๆเนี่ยก็เข้ามาให้ความสนใจกับบักนิโก้และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นแบบในแง่บวกด้วยนะ คือมันจะมีคอมเมนต์จากพวกแฟนๆนะครับที่ก็มาดีใจด้วยว่าที่เฮียแกเนี่ยได้ลดความอ้วนแล้วก็ผ่านวังวนของคนที่ต้องทำ YouTube แล้วก็ต้องขายวิญญาณให้ YouTube ไปนะครับ คือเขาต้องกินตลอดแบบหยุดไม่ได้อะไรแบบเนี้ย แล้วมันก็อาจจะทำให้สินค้าของบักนิโก้ก็คือเสื้อที่เขาทำตอนที่เขามีหน้าตาแบบอ้วนๆแปะเสื้ออะไรอยู่เนี่ย มันอาจจะยิ่งขายดีขึ้นไปอีกนะครับ เพราะผู้คนเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นนิโก้แบบอ้วนๆได้แล้ว คืออย่างที่บอกใช่ไหมว่าเฮียแกเนี่ยก็เป็นนักการตลาดที่แบบดีมากเลยนะครับ ซึ่งอนาคตต่อจากนี้ไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเฮียแกเขาจะมีมุกอะไรมาต่อนะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจอยากจะแอดทำเนี่ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อ หรือถ้าใครมี fan art นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ หรือจะแวะมาดู ไอ จี แอดก็ได้เด้อ และสำหรับวันนี้เนี่ย แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย